วันนี้สมศรีก็จะเอาบรรยากาศสวนมาหื้อดูนะเจ้า อันนี้คือวันตี้ 31 กรกฎาคม ปี๋ 2566 1 ปี๋ผ่านไปเจ้า 1 ปี๋ตี้แล้วเนาะ เริ่มเอาแมคโครมาลงเจ้า แต่สมศรีซื้อตั้งแต่โควิดแล้วนะเจ้า ตี้นาเนี่ย ตี้นานี่ซื้อมานะคะ เราไม่ได้มี สมศรีบ่ได้มีสมบัติเก่าเนาะ ป้อแม่บ่ได้มีหยังมาไว้หื้อเจ้า ตี้นานี่จาคอบเป๋นคนซื้อมา ประมาณ 4 ไร่ป๋ายเจ้า แล้วเฮาก็มาปรับปรุงเอาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ อันนี้สิงหา 2 สิงหาก็คือเอาแมคโครมาลง ลงเสร็จแล้วก็จ้วยกั๋นปักหลักไว้ก่อนตี้จะปลูกมะพร้าว เพราะว่าจาคอบกับหลานเปิ้นปักหลักไว้เนาะ อันนี้ฝายหน้าบ้านลุงเดชเจ้า เราก็ปลูกบ้านหื้อลุงเดชอยู่ได้เป๋นปี๋ 2 ปี๋แล้ว กว่าตี้จะมาทำสวนมะพร้าว เพราะว่าตี้ผ่านมาบ่ฮู้จะปลูกอะหยังไง ซื้อไว้ตั้งแต่โควิดมาแล้วเจ้า เสร็จแล้วก่ำลังมาเริ่มเมื่อปี๋ตี้แล้วนะคะ อันนี้หน้าบ้านลุงเดช หลังรถนี่ก็จะเป๋นบ้านลุงเดช หันก่อ บ้านลุงเดชก็จะอยู่ติดฝายเจ้า อันนี้เอาบรรยากาศมาหื้อดูเนาะ คลิปมันจะรวมๆ กั๋นนะเจ้า <laughs> เพราะว่าจาคอบเปิ้นเป๋นคนทำเองทุกอย่างนะคะ จาคอบแกมีความพยายามมากตี้จะทำสวน แกชอบเมืองไทย อันนี้ 5 เดือนผ่านไป 5-6 เดือนผ่านไปเจ้า นี่มันเป๋นเดือนมกราปี๋ 67 ก็ต้นมะพร้าวก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ปลูกได้ 5-6 เดือน ต้นเป้าก็ได้ประมาณนี้แหละ
แบกขำบกจะไปไหน Where you want to go?
Everything very stupid. I want to go make garden.
ฮะ
Then I go want to make garden. Then people say this one not there. Here.
Yeah, yeah, that one here.
Then they say no, not here, in the house. Then Dad go get that one.
โอเค
And then he say he
เอาวิทยุหื้อลุง More nice.
Yes, this is more nice, work hard than read and play games, of course.
เออ ดีแล้ว อ่านหนังสือกับเล่นเกม <laughs> What you do?
I have office body, fat, not strong for work in office.
Mosquito bite you นะ But not so have, not have now, but after. What you cut the wood เหรอ
Yeah, cut with that one.
You hand?
Nothing, I use gloves.
Okay. Bamboo too small เหรอ
He make like this, and he also has to go so much in ground to stand.
Yes.
So he come down here.
เปียงอกน่ะ
โห
ไม่
Those sticks he make.
บอนเม็ก อันหญ้าสั้นไปมันว่ะ
หญ้าไหน
หญ้าไม้ปัก
สั้น เฮ้ย นี่
เนาะ
And how long, how much?
มันต้องลงดินแหมมันว่ะ
ลงแล้วแม่น่ะ ทั่ว
เออ
ลงแล้ว กะไว้แล้ว เก้าน้อยๆ นี่
โอเค มันใจ้เก้าน้อย อาจจะไปใส่เต้าทุเรียน ใจ้ใส่เก้าอย่าง
ทุเรียนรู้นั่นหมดเลยอะ
ทุเรียน เออ เดี๋ยวจะไปซื้อ No, no, for small, also have small.
Okay.
ทุเรียน big.
Can I take this?
Yes.
That you can't do.
แหน่น้องมันตัดแหน่ เออ มันตัดไม้หัวหนามหมดอะ Happy เหรอ
Yeah, I'm happy.
ป้ายจัดแล้ว How many you get now?
I only get two.
<laughs> What you do before?
I clean up there.
Okay.
And then
Bon say hot, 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 not come now.
And then I take long, long break after clean that one for 1 hour, I think.
Okay.
And still wet.
Because hot ใช่ไหม
And then I think, well, no, actually, that he say, now we do this.
อ๋อ ลุงเดชมันตัดเจาะต้นเป้านี่
That he want to do this. And I think, ah, okay.
Where เอาเดชมันไปหนอ
We need to do.
Careful นะ ตัดไม้ไปแป๋งฮ่มเก๊าทุเรียน จะปลูกเก๊าทุเรียน ผักบุ้งงามงามดู ปลูกผักบุ้งขายก็ได้ละบะ
ก็ยังดีอ่ะ บุ้งอะ เจ้าแม่ก้าแล้วเดี๋ยวว่าได้เลย
ผักบุ้งงามงาม ใผอยากกิ๋นผัดมา หอยมีไหมนะลุง หอย อย่างก็นั่ง
มันก็ยังหอย
เอาไปหยามึงก็ถามมาไปกันหา
อันนี้คือคลิปเก่านะคะ สมศรีเอามาลงให้ดูเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเมืองไทยนะ อันนี้เป็นคลิปเดือนกรกฎาแล้วเจ้า สมศรีก็เอามารวมไว้ให้ดู เผื่อวันหน้าเจ้าเขาเปิ้นอยากดูเนาะ <laughs> ความทรงจ๋ำดีๆ <laughs> เก็บไว้เจ้า
Okay. Good. <laughs> Finish.
ร้อน
Okay.
เนี่ย อาจารย์หมอเนี่ย เป็นไง แล้วไปกัน สี่
Short ones. One.
Yes.
All is good. Okay, one, two, three, four, six, seven.
แปด
เนี่ย เบ็ดกองไว้จัดหมดเนี่ย
เก้า 10
10 Yes.
ทุกอย่างในสวนแกก็อยากจะมีส่วนร่วมทุกอย่าง <laughs> แกอยากจะทำเองหมดอะ จาคอบอะ แต่มันอากาศมันฮ้อนนะ เวลาลงไปในสวนทีก็เปียะหมด เหงื่อออกอะ
Little bit high, not low. You see Bon, he make easy. If he make same like you, you make not easy. Look Bon do. You see, he not have to go down. After you back hurt.
But I'm not, see how tall I am.
I know, but better little bit tall.
Yeah.
That's what show down. Not nice for you back.
สมศรีบอกตัดตะไคร้ ตัดสูงๆ ปี้ตัดต่ำมาเจ้น แกอยากจะหื้อสวนโล่งๆ แกจะเอาตะไคร้ออก แกบอกเธอดูสิฉันสูง ก็เพราะเธอสูงนะ ฉันบอกให้เธอตัดต่ำๆ เธอจะได้ไม่ปวดหลัง <laughs> แกก็บ่ยอม มีบาก ก็เลยปล่อยแกเจ้า เอาตี้สบายใจ๋เนาะ คลิปเก่านะคะ คลิปเก่านะ บอกไว้ก่อน ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะ คลิปนี้ก็แบกเกลือไปใส่ต้นป้าวเจ้า แกก็ทำของแกเองทุกอย่างอะ เฮาจะไปเยียะกำหื้อเยียะ หลานจะหื้อแบก หลานจะแบกกำหื้อแบก ปล่อยเลย
ไม่ 40.
40.
ฮะ
Not 40.
That give me, I think 40.
จาคอบว่า 40 กันนี่ Not 40. เอ็มร้อย นี่นะ
You want?
We have one นี่ไง You can drink. Open.
Cool.
What you drink? Tell Mom.
M150. M150.
You like a Red Bull.
Red Bull.
Not do that. People not give me money. <laughs> We cannot do.
คลิปนี้ก็เป๋นคลิปเก่าๆ เนาะ ตี้สมศรีเอามารวมกั๋นตั้งแต่ปี๋ 2566 สมศรีเริ่มทำสวนใหม่ๆ เนาะ จ๋นมาได้ 1 ปี๋เจ้า ต้นมะพร้าวนี่ก็ได้ 1 ปี๋พอดีเนาะ ถึงกรกฎา 2567 นะคะ สมศรีก็ขอบคุณ FC ทุกท่านตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสมศรีตลอดมาเนาะ และก็หวังว่า FC ทุกท่านก็จะเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสมศรีตลอดไป ขอหื้ออยู่ตวยกั๋นและฮักกั๋นไปเมินๆ นะเจ้า ขอบคุณทุกท่านเลยเจ้า สมศรีก็บ่ฮู้จะอู้จาใดอะ ก็ขอบคุณนะคะ ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อสมศรีตลอดมาเจ้า คลิปนี้ก็ 1 ปี๋ผ่านไปพอดีเจ้า สวนมะพร้าวเราก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมีอะหยังใหม่ๆ กะจะมาอัปเดตหื้อเรื่อยๆ นะเจ้า